สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ สำหรับการเรียนในบทที่ ห้า เรื่องโครงการพระราชดำริ อาจารย์ได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอ และลงไว้ใน YouTube ขอให้นักศึกษาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับการบรรยายของอาจารย์ ในเรื่องของโครงการพระราชดำริห้วยองคต อำเภอหนองปลือ จังหวัดกาญจนบุรี แต่ในบทเรียนนี้นะครับ อาจารย์จะยกตัวอย่างแค่เรื่องของโครงการพระราชดำริห้วยองคตเท่านั้น แต่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจในโครงการอื่น ๆ ที่ปรากฏขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีอีกมากมายหลากหลายโครงการนะครับ นักศึกษาสามารถเรียนรู้โครงการต่างๆ ได้ในเพจในรายวิชากาญจนบุรีศึกษา ซึ่งได้ลงจำนวนของโครงการพระราชดำริเอาไว้ในหลาย ๆ โครงการ เป็นเอกสารแนบ นักศึกษาจะต้องศึกษาจากเอกสารแนบที่ให้ไป เพื่อทำการวิเคราะห์ว่ามีเหตุผล มีปัจจัย มีกลไกอะไรที่ก่อให้เกิดโครงการพระราชดำริ ภาพรวมของการเกิดโครงการพระราชดำริในจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่เรื่องอะไรบ้าง นักศึกษาจะต้องจำแนกและแยกแยะหมวดหมู่ของโครงการพระราชดำริให้ได้ ซึ่งส่วนใหญ่นั้น โครงการพระราชดำริจะเกิดขึ้นเนื่องจากการแก้ไขปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นนักศึกษาจะต้องเข้าใจว่าแหล่งน้ำ ดิน ป่าไม้ จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้คนอาศัยอยู่ในพื้นที่ของตนเอง และสามารถประกอบอาชีพและเลี้ยงดูตนเองได้ หนึ่งในนั้นในโครงการที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งสำหรับกาญจนบุรี ก็คือโครงการพระราชดำริห้วยองคต อำเภอหนองปลือ จังหวัดกาญจนบุรี ภาพนี้คือครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จ มาที่ อำเภอหนองปลือเพื่อทำการศึกษาและก็วางแผนแก้ไขปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำ ซึ่งในบริเวณแห่งนั้นค่อนข้างจะแห้งแล้งเป็นอย่างมาก ทำให้ประชาชนยากจนไม่มีการประกอบอาชีพอื่นใด นอกจากอาชีพที่ประทังชีวิตไปวันๆหนึ่ง ดังนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงริเริ่มและก่อตั้งโครงการพระราชดำริที่เรียกว่าโครงการห้วยองคตขึ้น แผนที่นี้จะเห็นว่าเป็นขอบเขตของการโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรี เหตุผลที่เลือกก็เนื่องจากว่าความแห้งแล้งที่ปรากฏขึ้น เพราะอำเภอหนองปลือนั้นอยู่ห่างไกลจากแม่น้ำสายหลัก ซึ่งแม่น้ำสายหลักของกาญจนบุรีนั้นก็มีอยู่สองสายได้แก่แม่น้ำแควใหญ่กับแม่น้ำแควน้อย ซึ่ง อำเภอหนองปลืออยู่ห่างจากแม่น้ำและเข้าไม่ถึงแม่น้ำเหล่านี้ สิ่งแรกที่ทำเพื่อสร้างให้เกิดทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในบริเวณของอำเภอหนองปลือ นั่นก็คือการขุดบ่อน้ำ ดังนั้นเราจึงรู้ว่าน้ำถือเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตที่ทำให้ผู้คนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทราบว่าน้ำเป็นปัจจัยหลักของมนุษย์นั่นเอง การจะมีน้ำเก็บไว้ใช้ได้นั้นก็จำเป็นต้องสร้างบ่อน้ำ การขุดบ่อน้ำก็มีหลักการ มีมีวิธีการในการรักษาคุณภาพของน้ำหรือการกักเก็บน้ำให้มีไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี ซึ่งลักษณะเช่นนี้ก็จะเหมือนโครงการแรกๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้ทรงริเริ่มในการบำบัดและก็รักษาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ น้ำซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักแล้วสิ่งอื่นๆก็จะตามมาเช่นดิน หรือป่าไม้ต่อไป แนวทางและกรอบความคิดคือการบริหารและจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ โดยให้ราษฎรได้อยู่อาศัยทำกินร่วมกันกับธรรมชาติที่เกื้อหนุนกัน ไม่ทำลายกัน ตามหลักการฟื้นฟูและสร้างสมดุลในระบบนิเวศวิทยา ทำให้ทุกชีวิตมีความผาสุกและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กว่าจะมาเป็นห้วยองคต เราก็จะเห็นจากภาพบนนะครับว่ามีความแห้งแล้งกันดารนะครับ แล้วก็สภาพดินนะครับ หรือต้นไม้ป่าไม้ก็ไม่ปรากฏ แต่ในปัจจุบันนี้เมื่อเราถ่ายภาพจากอากาศลงมา เราจะเห็นว่ามีป่าไม้ปรากฏอยู่มากมาย นะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำนะฮะปรากฏให้เราเห็นเป็นจุดๆบริเวณทั่วๆไปเลยนะครับ เพื่อใช้ในการพัฒนาและ ควบคุมคุณภาพนะครับของดินนะ แล้วก็การกำเนิดป่าไม้ที่ ผู้คนที่อยู่อาศัยแถวนั้นก็จะได้ดำรงชีวิตอยู่กับป่าได้อย่างมีความสุขนะครับ วัตถุประสงค์ที่เราเห็นก็คือว่า หนึ่ง ดำเนินการบริหารทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม ให้กลับคืนมาสู่สภาพที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยการแบ่งแยกพื้นที่ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ทั้งในด้านการอนุรักษ์การฟื้นฟูสภาพป่า เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร การจัดสรรที่อยู่อาศัยที่ทำกินและพื้นที่ส่วนกลางในการก่อสร้างสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่างๆ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเขาจะต้องจัดสรรที่ดินนะครับ เพื่อให้ทราบว่าบริเวณตรงนี้เป็นที่ดินที่ เอ่อเป็นโครงการหลวงนะครับ เป็นโครงการที่ห้ามใครเข้าไปอยู่อาศัยนะครับ เพราะว่าก็จะเก็บเอาไว้เป็นส่วนกลางของการ สร้างทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลักนะครับ เช่นการสร้างน้ำใช่ไหมครับ การพัฒนาดิน การปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งโซนออกไปเป็นโซนของ ธรรมชาติ กับอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนที่อยู่อาศัยนะครับ ที่ทำมาหากินนะครับ แล้วก็ต้องก่อสร้างสาธารณูปโภคต่างๆที่จำเป็นด้วยนะครับ ส่วนข้อสองก็คือเพื่อดำเนินการจัดระเบียบชุมชนให้ราษฎรได้เข้าอยู่อาศัยทำกินในพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรไว้แล้วอย่างเหมาะสมและถูกต้อง ก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่ามีป่าแล้วใครก็เข้าไปอยู่ในในป่าตัดต้นไม้ได้อะไรได้ อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้มันก็ต้องมีกฎเกณฑ์นะครับ แล้วก็ต้องจัดระเบียบว่าคุณสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้ได้ มีขอบเขตมากน้อยขนาดไหนนะครับ สาม เพื่อดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้ราษฎรได้อาศัยทำกินในลักษณะพึ่งตนเอง ควบคู่ไปกับการบริหารทรัพยากรได้อย่างยั่งยืน ตรงนี้ก็คือมีโครงการเข้าไปก็จะต้องมีการสอนนะครับ แล้วก็มีการฝึกให้ประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง เพื่อที่จะดูแลตนเองได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดสรรแล้วก็รักษาทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนด้วย สี่ เพื่อดำเนินการตามแนวคิดเรื่องบวร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของ การพัฒนาเศรษฐกิจสังคม วิถีชีวิตนะครับ แล้วก็ความร่วมมือกันของทุกๆฝ่าย ก็จะในเกือบทุกโครงการเลยครับ ก็จะมีเรื่องของบวรเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ทั้งในส่วนของประชาชนก็คือบ้านนะครับ ส่วนของหน่วยงานราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราช เอ่อ หน่วยราชการหรือโรงเรียน แล้วก็มีเรื่องของศูนย์รวมจิตใจก็คือวัดนะครับ ก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับแนวคิดนะครับ วิธีการดำเนินการนะครับ เกี่ยวกับโครงการต่างๆ เรื่องบวรก็จะปรากฏอยู่ในทุกๆโครงการเท่าที่เราเห็นนะครับ จากภาพนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นภาพห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็คือเน้นให้เห็นกันไปเลยว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยก้อนหินนะครับ แล้วก็เป็นเต็มไปด้วยดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์เนาะแห้งแล้งนะครับ ก็เอาสัญลักษณ์มาแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ที่เอ่อเต็มไปด้วยก้อนหินตรงนี้นะครับ ก็ครั้งหนึ่งเคยแห้งแล้งแล้วก็มีโครงการนี้เข้ามา เอ่อช่วยนะครับฟื้นฟูพื้นที่ที่แห้งแล้งให้กลับมาชุ่มชื้นแล้วก็เขียวชอุ่มได้ แล้วก็ปลูกต้นมงต้นไม้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการห้วยองคตนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นว่ามีบ่อน้ำนะครับ แหล่งน้ำปรากฏขึ้นก่อนเลย เป็นอันแรกเนาะที่เราเห็นจากรูปนะครับว่าแต่ก่อนก็ไม่มีบ่อน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับ พอพัฒนาแล้วก็จะเห็นเป็นสีฟ้าๆให้เห็นนะครับ ก็คือเป็นแหล่งน้ำนะฮะ แล้วก็ยังปรากฏเรื่องของถนนหนทางนะครับ จากถนนลูกรังนะครับ ก็กลายเป็นถนนลาดยาง แล้วก็มีถนนคอนกรีตนะฮะ ก็แสดงว่าเรื่องของโครงสร้างขั้นพื้นฐาน และก็สาธารณูปโภคต้องเข้าถึงนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้มีที่ทำมาหากิน และก็มีที่อยู่อาศัย มีการจัดระบบไฟฟ้าประปาโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีการสร้างโรงพยาบาลนะครับ โรงเรียนมัธยม โรงเรียนประถม ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับ ก็คือต้องพัฒนาด้านของการศึกษาควบคู่กันไปด้วยกับชุมชนแห่งนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วผลลัพธ์ที่เห็นอีกก็คือว่ามีการจัดที่อยู่อาศัย จัดที่ทำมาหากินนะครับ ก็แบ่งเป็นโซนใช่ไหมอย่างที่บอกว่า <coughs> โซนนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนกับโซนตรงนี้ก็เป็นส่วนของป่านะครับ บุกรุกไม่ได้นะครับ ก็มีการแบ่งนะครับที่อยู่อาศัยเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก แปลงนะครับ กับพื้นที่ทั้งหมด หนึ่ง ล้านกว่าไร่นะครับ จัดสรรเป็นพื้นที่เกษตร มีอ่างเก็บน้ำทั้ง ห้า แห่งนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เราเห็นในรูปภาพนะครับ อันนี้ก็เห็นว่าในทุกวันนี้เราจะไปที่ห้วยองคต เส้นทางที่ไปก็เขียวสดงดงามนะครับ เต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับ ที่อุดมสมบูรณ์เนาะ ในพื้นที่ที่เคยครั้งหนึ่งแห้งแล้งกันดารนะครับ แล้วก็ไม่มีใครอยากไปอยู่นะครับ เพราะมันทำมาหากิน เพาะปลูกอะไรไม่ได้นะครับ ผลสรุปโครงงานนี้ก็คือว่าเราจะเห็นเลยว่า <coughs> หนึ่ง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ประชาชนในพื้นที่ก็มี เอ่อ อาชีพนะครับ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ แล้วก็คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น <coughs> นะครับ ข้อสองคือสิ่งแวดล้อมก็กลับมานะครับ สู่ความอุดมสมบูรณ์ สร้างความชุ่มชื้นให้ผืนป่า ครั้งหนึ่งก่อนที่มันจะเคยจะแห้งแล้งกันดารอย่างนั้นอ่ะ มันก็เคยอุดมสมบูรณ์มาก่อนนั่นแหละครับ แต่ก็ประชาชนก็ยุคก่อนก็คือไม่รู้เนาะ ก็ตัดไม้ทำลายป่า มันก็เลยแห้งแล้ง แล้วก็ไม่มีการทำนุบำรุงนะครับ มีการดูแล สาม ดำเนินการตามแนวพระราชดำริบวร อันนี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และก็วิถีชีวิตของคนนะครับ สี่ ศึกษาถึงความคิดของประชาชน แล้วก็มองถึงเรื่อง เอ่อการมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ จุดอ่อนจุดแข็งนะครับ มีโอกาสมีอุปสรรคในด้านของสิ่งแวดล้อมสังคมเศรษฐกิจ เทคโนโลยีที่เข้ามาบริหารจัดการโครงการตามแนวทางพระราชดำริแล้วก็เป็นแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตรงนี้ก็จะเห็นว่าในพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้สั่งการได้แล้วก็ให้ทำนะครับ แต่จะต้องมีส่วนร่วมจากชาวบ้านนะครับ แล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้นนะครับ เพื่อตัวเองจะได้รู้ว่า อะไรเป็นสิ่งที่ต้องการ อะไรเป็นสิ่งที่ยังขาดอยู่นะครับ อะไรเป็นอุปสรรค อะไรเป็นจุดแข็งจุดอ่อนพื้นที่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนจะต้องมีส่วน ร่วมในการลงประชามติในการสร้างข้อเสนอต่างๆ พวกนี้ครับ เราก็สามารถถอดบทเรียนได้นะครับ จากโครงการพระราชดำริ โครงการนี้เนาะห้วยองคตนะครับ ว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรในโครงการอย่างมีประสิทธิภาพเป็นรูปธรรม ทั้งการบริการด้านสุขภาพอนามัย การศึกษา การประกอบอาชีพ ตลอดจนการบริหารจัดการในโครงการอย่างเป็นระบบในลักษณะบูรณาการทุกส่วน นะครับ ก็คือให้ทั้งบ้านวัดโรงเรียนทุกๆคนมีส่วนร่วมใช่ไหมครับ เอาเรื่องที่ <coughs> อยู่รอบตัวเรามาใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ ในการประกอบอาชีพนะครับ หรือใช้เป็นวิถีชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการถอดบทเรียนที่เราเห็นจากโครงการพระราชดำริตรงนี้ ต่อจากนี้นักศึกษาจะต้อง เข้าไปดูนะครับในเพจรายวิชาของเราเนาะ มันก็จะมีเอกสารอยู่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเอกสารเกี่ยวกับโครงการ เอ่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกมากมายในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นักศึกษาสามารถค่อยๆดูตัวเอกสารชิ้นนั้น แล้วก็ ลอง จัดหมวดหมู่เนาะ list มันออกมานะครับว่าแต่ละประเภทส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร สาเหตุที่เกิดแต่ละเรื่องนั้นมันต้องมีปัญหามาก่อนใช่ไหมครับ เช่น ความแห้งแล้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ การศึกษาก็ได้ความยากจนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูแต่ละโครงการนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ในการประกอบการเขียนข้อสอบนะครับ การเขียนข้อสอบจะต้องเขียนอธิบายนะครับ เรื่องโครงการพระราชดำริ ภาพรวมทั้งหมดนะครับของกาญจนบุรี แต่อาจารย์จะสอนเน้นเฉพาะลงไปที่แค่ห้วยองคตแค่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักศึกษาต้องศึกษาต่อเนื่องนะครับว่าโครงการอื่นๆล่ะมีอะไรอีกบ้างนะครับ และก็ทำการวิเคราะห์นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้นำเสนอ เมื่อกี้นะครับ แล้วก็นักศึกษาก็สามารถที่จะนำไปเขียนในข้อสอบต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบการบรรยายในบทนี้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ถ้านักศึกษามีเรื่องสงสัยใด ๆ ก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้ทาง ไลน์ นะครับ แล้วก็ขอให้นักศึกษาเตรียมตัวที่จะสอบปลายภาค ในวันที่ใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ